สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel กันนะคะ วันนี้เรามาแล้วนะครับกับคลิปเกมใหม่ เกมใหม่ไหมวะ เกม RO ที่เปิดใหม่ <laughs> อย่างนี้ได้ไหมคัดคิดว่าทุกๆคนน่าจะรอเกมนี้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเราพูดจำกัดให้ลงมานิดนึง แฟนคลับ RO น่าจะรอ Ragnarok 3อยู่ เออ ใช่ก็เป็นอะไรที่ว้าวมาก ทุกคนก็ตื่นเต้นกันแคทก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ คือแบบมันฮือฮามากทุกคนน่าสนใจมาก ก็มีพวกแบบ trailer รวมถึงงานเปิดตัวให้ลอง test ด้วย ที่เพิ่งผ่านไปด้วยอ่ะซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสรุประบบต่างๆ ภายในเกมจากองค์รวมข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาก่อนนะครับ โดยสรุปเป็น 9 ข้อ แล้วก็อ้างอิงว่าเฮ้ยมันเหมือนภาค PC หรือภาคมือถืออะไรต่างๆ ยังไงบ้าง ทุกคนจะได้เอามาดูว่าเฮ้ยสรุปมันน่าเล่นจริงๆ ใช่ไหม มันพัฒนามาเยอะหรือเปล่า เออพร้อมไม่พร้อมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะขอบคุณครับผมกดแล้วใช่ปะเออถือว่ากดแล้วแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย มาก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนภาพสวยขึ้นถ้าอ้างอิงจาก ROPC นะ คือมันก็จะดูมีความ smooth มีความแบบให้มันดูภาพมันเป็นแบบเหมือนเกมปัจจุบันมากขึ้นเนาะ detail น่ารักน่ารักแสงสีอะไรอย่างเงี้ยที่มากขึ้น เหมือนแบบพวก RO ภาคอื่นๆอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่าองค์ประกอบอะไรเงี้ยจากที่เห็นใช่ปะมันจะเป็นมุมแบบมุมสูงอะไรแบบเนี้ย feel เหมือน RO ภาค PC ที่เราคิดถึงกันอะไรเงี้ย แต่ก็ดัดแปลงมาอิงๆมา คือปรับให้มันสวยขึ้นนั่นแหละ มาและจุดต่อมาเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลย movement ตัวละครนะ คือมันก็มีความเอาจาก ROPC มาเลย คือมันจะเป็นแบบตัวเล็กๆ เดินไปเดินมาท่าแบบเนี้ยใช่ปะล่ะ แต่ว่าการเดินอ่ะจะเห็นเลยว่ามันดู smooth ขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ เห็นปะเพราะอาจจะมีแบบการผสมพวกภาคมือถืออะไรอย่างงี้เข้าไปด้วย ไม่ได้เดินเป็นแค่แบบช่องๆแบบ PC เนาะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดี อย่างที่ 3 เลยทุกคนมาดูเรื่อง UI คือถ้าอิงจากภาพที่ออกมาใช่ไหมคะ คือ UI รวมๆอ่ะก็ดูสะอาด clean clean มากขึ้นไม่ได้รกเหมือนแบบเกมมือถืออื่นๆอะไรใดๆขนาดนั้นเห็นปะที่มันจะมี skill กลมๆด้านขวาใช่ปะเขาก็เอามาเรียงเป็นด้านล่าง บางเกมมันก็มีประมาณนี้อยู่นะ แต่ว่าถ้าอิงจาก Ragnarok ถ้าอิงจาก Rag มันก็จะเป็นเหมือนการวาง skill จะเหมือนพวก ROPC พวกแบบกด1 2 3 4 5 6 อะไรเงี้ยได้ ก็ถือว่าดีนะ เพราะ skill RO มันเยอะมากอยู่แล้วอะอีกอันนึงเลยระบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ RO แน่นอน เรื่องการตั้งร้านแน่ๆ ทุกคนดูโคตรรกนี่มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว การตั้งร้านเยอะๆแสดงถึงความคึกคักนะทุกคน เออเต็มพรให้มันแบบมองไม่เห็น NPC เดินไม่ได้นั่นแหละ ความคลาสสิกของ RO เลย ก็นั่นแหละเกะกะตามเมือง อันนี้ก็ถือว่าดีเอาจุดเด่นของ RO ไว้อยู่เนาะเพราะว่าภาคมือถือหลายๆภาคมันก็ไม่มีถูกปะล่ะเอออันนี้ก็ดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละ แต่ว่านั่นแหละก็คลาสสิกดี ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UgPhone นะคะ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คันอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVIP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว MVIP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UgPhone นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย มาเลยครับ เรื่องนี้ทุกคนอยากรู้แน่นอนว่าเฮ้ยมันมีอาชีพอะไรบ้างถ้าอ้างอิงจากที่ตัวเกมเปิดเผยมาตอนนี้ถูกปะมันจะมีแต่พวกถึงคลาส3เลยถึงคลาส3แต่จะเป็นพวกคลาสหลักมากกว่าตั้งแต่แบบฝั่งเป็น High ก่อน High วิอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็มีมาเป็นWarlock ถูกปะ Escort แล้วก็มีกิโยถูกไหม Sniper Ranger High Priest Bishop อะไรอย่างเงี้ยถูกปะ Lord Knight อะใดๆแต่เขาก็ไม่ได้พูดเหมือนว่ามีคลาสแบบคลาส22ที่แบบพวก Bard Dance อะไรเงี้ยแต่เธอมาดูนี่นี่อะไรเอ่ยเธอดูใน Guild War คือเขาไม่ได้แนะนำตรงนั้นก็จริงแต่ Guild War นี่ Royal Guard อะเห็นชัดแน่ๆเขาเรียกว่าอะไรเห็นชัดแน่นอนมี Royal Guard แหละ แล้วมันจะไม่มีคลาสสองอันอื่นเลยเหรอมันจะมาแต่ Royal Guard มันก็จะแปลกป่ะไอ้นกกิฟฟอนเนี่ยถูกป่ะเธอ งั้นฉันก็เลยแบบไม่อยาก confirm แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะมีมาด้วยนะไม่งั้นมันจะมี Royal Guard มาอันเดียวอย่างเงี้ยมันแปลกวะนั่นแหละส่วนตัวฉันคิดว่ามีส่วนคลาสเสริมอันเนี้ยดูจากแบบว่าตัวละครตัวจิ๋วอะไรเงี้ยเพ่งเท่าที่เห็นยังไม่ค่อยเห็นปะฉันก็มองไม่ค่อยเห็นอีกตาไม่ค่อยดีตัวก็เล็ก เพื่อนๆคิดว่ามีไม่มียังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกระบบเอฟเฟกต์การต่อสู้ของตัวละครของเราเองปะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนๆเรียกว่าอะไรก็บอกกันทีนะแต่คันเรียกเป็นแบบเหมือนเวลาเราต่อสู้แล้วกันคือถ้าดูแล้วคือการตีปกติก็จะเป็นการแบบล็อกเป้าแล้วตีเลยเหมือน PC เนาะอันนี้ก็ดีก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่แต่เรื่อง skill มันก็จะมีแบบเป็นวงให้เห็นชัดก็คล้ายๆกับ PC นะแต่ก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นให้เหมือนกับภาคมือถืออะไรเงี้ยแบบพวกวงๆอะไรเงี้ยเนาะผสมเข้ามาแต่มันก็มีหลายอย่างที่มันดูพัฒนาให้มัน smooth ขึ้นนะไม่ใช่แบบเหมือนเดิมอะท่าทางอะไรเงี้ย smooth คือยิงหลบยิงหลบอะไรเงี้ยได้เหมือนกับเกมมือถือใหม่ๆแนว action อะไรอย่างงี้เนาะอย่างอันนี้เลยเพิ่มเติมเห็นได้ชัดมากๆทุกคนคือไม่มีในภาค PC แน่นอนก็จะเป็นอันนี้ add cost เลยการใช้ skill คือมัน control ทิศระหว่าง skill ได้อะไรเงี้ยก็เอาพวกแบบจุดเด่นของในภาคมือถือมาผสมด้วยก็ทำให้มันดูไม่น่าเบื่อดูอะไรเงี้ยแต่แน่ๆคือน่าจะต้องใช้ฝีมือในการเล่นมากขึ้นเพราะเราต้องมีความแบบพลิ้วหลบหลีกไม่ใช่แบบยืนขาตายยิงอะไรเงี้ยแต่นะคะส่วนเรื่องแบบการตีของมอนอะไรต่างๆหรือบอสใช่ปะเห็นชัดมากๆเลยทุกคนคือมันจะเหมือนกับภาค RO มือถือแน่นอนที่เห็นเป็นวงแดงวงอะไรเงี้ย mechanic ต่างๆเส้นตรงวงกลมอันเนี้ยเหมือนภาคมือถือต่างๆเลย R O O R X R O อะไรเงี้ยคือเหมือนกันเลยก็ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรใหม่ ก็ทุกคนน่าจะรับมือกันได้ มาดูต่อกันเลยพวกระบบ dungeon อะไรต่างๆ ใช่ไหม จากที่เห็นเลยนะครับ มี dungeon ระบบ 10 คนด้วย ก็คนเยอะดี ช่วงต้นเกมน่าจะหาคนได้ง่ายอยู่แหละ แต่หลังๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่กลัวอย่างหนึ่งเลยคือ จากที่เห็นใช่ปะคือมันมี mechanic ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนเหมือนกัน feel แบบ RO แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับRO มือถืออะไรหลาย ๆ ภาคอื่นขนาดนั้น มันก็มีความแบบ create มาใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยเห็นปะล่ะ มันจะไม่เหมือนแบบบางภาคที่แบบโคตรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบทุกคนเห็นปุ๊บแม่งเหมือนกันจังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็ค่อนข้างจะต่างอยู่เขาอาจจะคิด mechanic ใหม่ ๆ เข้ามาผสมกับอันเดิมด้วยอะไรเงี้ยเพิ่มความท้าทายหลากหลายมากขึ้นดูยากขึ้น ทุกคนก็เดินกันชลมุนหน่อยอะ ที่กลัวอย่างเดียวนั่นแหละ ก็ถ้า คนใช้คนเยอะยิ่งมีคนเล่นไม่เป็นเยอะก็น่าจะถ่วงทีมอาจจะ หัวร้อนกันได้ทุกคน อันนี้ก็รวมๆคล้ายๆกับ dungeon มือถือที่คิด mechanic ใหม่ๆมาเนาะอย่างสุดท้ายเลยทุกคนอย่างสุดท้ายคือ เรื่อง Guild War เฮ้ย Guild War มันมีความกลิ่นอายของ RO PC ที่ค่อนข้างชัดอยู่นะ แบบตัวเล็กเดินมาบวกกันอย่างเงี้ย feel แนวนี้เลย แต่มันก็มีความผสมแบบ มือถือของเรื่อง skill นั่นแหละนะ แต่สิ่งที่น่ากลัวอย่างเดียวคือเนื่องจากแบบว่าเฮ้ยกิลหนึ่งแม่งเยอะจัดเห็นปะแล้วก็หลายๆกิล คือกลัวเหมือนเดิมเลยแน่นอนมันจะ lag มันจะค้างหรือเล่นไม่ได้ บางคนแบบสเปคไม่ถึงนี่หลุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากังวลนะ แต่รวมๆแล้วแบบเฮ้ยน่าเล่นว่ะ มาครับมาถึงตรงนี้อีกอย่างเลยข้อที่ 10เอ้ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แน่นอนทุกคนเรารอ เป็นกระแสทุกคนก็รออยากเล่น Ragnarok 3ไง แต่ข่าวบอกว่าถ้าเปิดจริงๆก็คงปีหน้า แต่มันก็จะมีมาให้เรา test กันก่อนเนาะจะได้รู้ว่าสนุกจริงเหมือนที่เราได้รอคอยหรือเปล่า ก็จากข้อมูลที่หลุดออกมา แล้วก็จากการที่แบบคนอื่นไป test อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดก็รวมๆอะไรแนวๆประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ก็มีแต่คนรอน่าตื่นเต้นเพื่อนๆคิดว่าไงบ้าง เพื่อนๆจะรอเล่นไหมทุกคน Ragnarok 3ผู้เอาหลายๆภาคมารวมๆกัน แล้วก็มีความคลาสสิกของ PC ด้วยเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่อัปเดตอะไรต่างๆ ให้มันดีขึ้นดูน่าตื่นเต้นขึ้น อันว่าเพื่อนๆคิดว่าไงก็บอกกันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะ เดี๋ยววันนี้คัดไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย